สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแม็กครับ
น้องแม็กอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 25 ครับ
ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
โบรกเกอร์การเงินการลงทุนครับ
น้องแม็กคิดว่าไลฟ์สไตล์ส่วนตัวตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ใส่แบบไหน
extrovert ผสม introvert ครับ คือถ้าหากว่าอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยครับ เราก็จะแบบมีความ extrovert แบบกล้าพูดกล้าคุยกล้าแบบกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในพื้นที่แบบ space ของเราอะไรเงี้ย เราก็จะมีความแบบเป็น introvert ที่ค่อนข้างสูงมาก
แล้วถ้าเราอยากจะมีแฟนนะเราอยากมีแฟนที่ใส่แบบไหนวะ
มีความเป็นผู้ใหญ่หน่อย เราอาจจะมีความมี energy ที่มันเยอะมากประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบบางทีเราต้องการแบบใครที่จะมาเบรกเรามาคิดในมุมผู้ใหญ่ที่แบบเราอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ย
ชายโดยอุดมคติของเรารูปร่างเป็นไง
โอ้ยตอบยากมากเลยอ่ะคือ
เอาแค่หน้าตาก่อนดีกว่าหน้าตาเป็นไง
ออกแนวตี๋ๆหน่อยมั้งครับ แต่ไม่เชิงว่าขาวนะ แต่แบบอาจจะเป็นแบบตี๋เข้มก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ได้หมด
อ๋อขอ3คำให้กับเนื้อคู่ของแม็กในอนาคตที่จะเข้ามาหน่อยครับ
มันมากกว่า3คำนะสิ
มากกว่า3คำอะ
ฝากเป็นสติให้หน่อย
สติหน่อย
สติหน่อยก็ได้
คือมาเป็นสติให้กับเราขอบคุณมากครับแม็ก
ขอบคุณครับ
ครับ